กับผมนายวิสุทธิ์ ไชยณรุณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพะเยาพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ความจริงวันนี้ ผมไม่มีความจำเป็นจะต้องมาอภิปรายอะไรมากมายถึงความล้มเหลวของ รัฐบาลนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้มันชัดเจนครับ การบริหารงานของรัฐบาลที่ล้มเหลวทุกมิติ โดยมีชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ อยู่ในนั้นด้วย ความล้มเหลวครั้งแรกโดยเฉพาะด้านการเกษตร ลัมปีสกินที่ปล่อยปละละเลยเพิกเฉย ทำงานล่าช้าไม่ทำงานเชิงรุก วัวเกิดโรคระบาดที่ร้อยเอ็ดตำบลเล็กๆแต่ท่านไม่ได้แก้ไข มีแต่หนังสือแจ้งว่าตามพระราชบัญญัติ ควบคุมโรคสัตว์ไม่ให้เคลื่อนย้ายแค่นั้นเองที่ท่านทำกัน นะครับสิ่งที่เกิดขึ้น เชื้อระบาดทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดไปทั้งภาคอีสานลามภาคเหนือไปทั่วประเทศ เสียหายไปถึง สัตว์ที่อยู่ในป่าไม่ว่ากระทิงหรือวัวแดงป่วยไปหมด ความเสียหายเกินหมื่นล้าน ตลาดนัดวัวควายปิดเป็นปี นายฮ้อยตกงานหมด เดือดร้อนหมดทุกอาชีพ เพราะการบริหารที่ล้มเหลวที่ไม่ใส่ใจไม่จริงใจในการแก้ไขปัญหาไม่ทุ่มเท หลังจากนั้น ข้าวที่ออกมาไร้ราคากิโล 5-6 บาทความจนแผ่ ขยายทั่วทั้งแผ่นดิน พืชผักต่างๆของพี่น้องที่ปลูก ปีนี้ก็ขายไม่ได้ราคาตัดทิ้งแจกทิ้งประกาศขาวเหลือกิโลละบาทผมยังไม่เคยเห็น ยังไม่พอเกิดโรคระบาด โรคหมูซ้ำ ก็คือโรคหมูที่ปกปิดกันครับจงใจต้องกล่าวหาว่ารัฐบาลนี้จงใจ ร่วมกันปกปิด ข้อเท็จจริงในการระบาดของโรคสุกร ก่อนจะไปที่ไหนนะผมอยากให้ดูคลิปง่ายๆนะครับของชาวบ้านคนหนึ่ง ผมขอคลิปที่หนึ่งครับ เสียงไม่มี เสียงไม่ได้ ขอเสียงด้วยครับ เดี๋ยว คลิปที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นความ เดือดร้อน ของพี่น้องชาวบ้านนะครับที่เลี้ยงหมู ร้องห่มร้องไห้ครับ เขาบอกเขารู้ ว่าตั้งแต่ปี62เนี่ย เกิดโรคระบาด
มันหมดทุกสิ่งทุกอย่างไง
ก็ขอเสียงด้วยครับ
ที่ทางก็ต้องค่าใช้หนี้เข้าไป แปลงหนึ่งถึงปากทองเข้ามาเนี่ยตรงถนนใหญ่มาลายแมนนะเพราะมันไม่เหลืออะไรแล้ว ทำมาทั้งชีวิต มันก็หมดเท่านี้แหละ
จินตนาแจ่มจำรัดเกษตรกรชาวนครปฐมผู้ยึดอาชีพเลี้ยงสุกรมากว่า 50 ปี กระทั่งการระบาดของโรคที่เธอเชื่อว่าเป็น ASF หรืออหิวาแอฟริกาในสุกร ราวปลายปี 2562 ถึงต้นปี 2563 ทำให้ต้องปิดฟาร์มสุกร ขายที่ดินใช้หนี้กว่า 4 ล้าน และสามีล้มป่วยด้วยอัมพฤกษ์จากความเครียด
62นี้ระบาดทางเชียงใหม่เชียงรายก่อนไง แล้วถึงจะมาเริ่มมา63ต้นปีเข้ามานครปฐมมีหมอที่ขายยาบริษัทยาคุมฟาร์มเนี้ย เขาก็จะบอก มาถึงตรงนั้นแล้วนะถึงตรงนี้แล้วนะระวังป้าต้องฆ่าเชื้อต้องจุ่มเท้าห้ามนกไม่ให้เข้าป้าก็คุมนกมันเนี้ยคุมหมดเลยไม่ให้เข้า ก็ระวังทุกอย่าง รถเข้าออกก็ฉีดยาฆ่าเชื้อคือเครื่องมาฉีดเนี่ยเครื่องนี้อย่างแรงพ่นกระจายหมดเขียนปากทาง มันก็ไม่อยู่ พอพูดไม่อยู่ปุ๊บเรารู้แล้วเป็นโรคนี้มาแล้วถึงแล้วพอถึงมันก็ตาย ครั้งแรกคือแรกตายตัวแรกพอคืนที่สองตายสองคืนที่สามตายสามใช่แล้วพอตายตัวจะม่วง ม่วงมันเหมือนเพิร์ดเหมือนโรคเพิร์ดหูม่วงม่วงตามตัวตามจุดคือม่วงนี่แล้วจะขายไม่ได้แล้วก็ต้องทิ้งให้ป่าเราก็ต้องรีบทยอยขายเลยตอนนี้ถูกแพงเราก็ต้องรีบทยอยออก
ปัจจุบันฟาร์มของจินตนาปิดร้างมานานกว่า 2 ปี รวมถึงฟาร์มสุกรอื่นๆในอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมที่ทยอยปิดจนหมดอำเภอ แม้ว่าทั้งตนเองและเพื่อนเกษตรกรอยากกลับมาเลี้ยงสุกรอีกครั้ง แต่ทว่าความกังวลเรื่องโรคระบาดยังไม่หมดไป
โอ้โหมันก็เจ็บปวดสิ โอ้โหขับมาคอกมูลน้ำตาไหลอะ ตาพยายามพูด สงสารลูกเล็กๆที่มันตาย มันหมดทุกสิ่งทุกอย่างอะ ที่ทางก็ต้องขายใช้หนี้ก็ไป แปลงหนึ่งถึงปากทองเข้ามาเนี่ยตรงถนนใหญ่มาลายแมนนะเพราะมันไม่เหลืออะไรแล้ว ทำมาทั้งชีวิต มันก็หมดเท่านี้แหละ
ขณะที่เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2565 กรมปศุสัตว์แถลงระบุว่า
ครับพอแล้วครับ
มีการสุ่มตรวจสุกรทั้งหมด
ชาวบ้านเกษตรกร หมดตัว หนี้ท่วมหัว ถูกฟ้อง ยังดีนะครับป้าจินตนานี้ มีที่ที่จะขายได้ แต่เกษตรกรอีกเกือบ200,000 ราย ไม่มีอะไรจะขายนะครับหมดเนื้อหมดตัว ถูกฟ้องล้มละลายเรื่องในศาลเยอะแยะไปหมด มีคนมาร้องกับพวกผมเนี่ยครับ แต่ละคนก็ได้ยินมาหมดว่า มันเป็นความเจ็บช้ำ จากการที่ท่าน รวมหัว จงใจ ปกปิด จนกระทั่งทำให้เกิดโรคระบาด ความเจ็บปวดของพี่น้องประชาชนน้ำตา ของเกษตรกร ที่เกิดขึ้นทั้งแผ่นดิน แต่ละคนสสกลับไปบ้านก็ได้ยินคนมาเล่าในพรรคตลอดว่า ตายแล้วแย่แล้ว หมดอาชีพ เกษตรกรไม่น้อยนะครับไม่ใช่เหมือนท่านรัฐมนตรีมาตอบเมื่อกี้ว่ามีแค่ 80,000 ตัวไม่จริง 80,000 รายนะครับ เกษตรกร 210,000 กว่ารายวันนี้ประมาณ 200,000 ราย ที่ล้มหายตายจาก แต่รายใหญ่ เจ้าสัวผงาดขึ้น สร้างกำไรอย่างมหาศาล ที่จริงโรคนี้มันเกิดตั้งแต่ ปี 61 ระบาดหนักในประเทศจีนคนเลี้ยงหมูเขาทราบ เขารู้กันหมดครับ เขาพูดกันทั่วไปผมก็ได้ยินจากชาวบ้านบอกว่า โรค ASF มาแล้ว อหิวาแอฟริกามาแล้ว ในปี 62 ในต้นเดือนกันยา 62 นั้น แม่น้ำลวก นะครับที่เชียงแสน ในประเทศเพื่อนบ้านทิ้งหมูลงมานะครับลอยเต็มแม่น้ำ วันนั้นท่านประภัสก็ไป กรมปศุสัตว์ก็ไปดู รู้ว่าเป็นโรคอะไร ก็พูดกันทั่วครับ อหิวาแอฟริกา ปลายเดือนธันวากันยานะครับ ระบาดมาที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย หมูตายเยอะแยะครับรัศมี1 กิโลหมูตายเป็นพันตัว ฟาร์มหมูต่างๆเดือดร้อนหมด ผมเองใกล้เชียงรายครับพะเยา ชาวบ้านก็มาเล่าทั้งน้ำตาว่าหมูเขาตายเขาเดือดร้อน ก็ฟังข่าวตลอด ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ เอ้าผมก็มารู้ว่าเอ้า ในปี 62 เนี่ยครับสสพรรคผมเนี่ยท่านกฤษดา ตันเทิดทิศหนองคายก็บอกอีสานก็ระบาดเยอะ จะทำยังไงดี ก็เลยทำหนังสือนะถึงประธานนะครับก็มาขอเป็นกระทู้ถาม แต่ท่านตอบในราชกิจจา ท่านตอบดีมากครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ย ผมท่านกฤษดาก็ไปรายงานพรรคว่าเขาตอบมาแล้ว ตอบมาดีมากท่านตอบมาว่า จัดให้เป็นวาระแห่งชาติโอ้ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่นะสสว่าพรรคผมก็เบาใจครับ อย่างนี้ก็คงไม่มีปัญหาโรคระบาดแล้วจัดเตรียมแผนความพร้อมเฝ้าระวังควบคุมโรคอหิวาแอฟริกาสุกร ที่2ยกระดับแผนเตรียมพร้อมเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคอหิวาแอฟริกาสุกร ข้อที่3จัดตั้งวอลลุ่ม ทั้งส่วนภูมิภาคขับเคลื่อนมาตรการมีอธิบดีกรมปศุสัตว์เป็นประธาน ภูมิภาคให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน ท่านรัฐมนตรีมาแล้วครับรีบขึ้นมาครับ ซ้อมรับมืออหิวาแอฟริกาสุกรทั้งประเทศ เตรียมความพร้อมห้องปฏิบัติการวินิจฉัย ร่วมมือกับองค์กร สุขภาพสัตว์ OIE และองค์การ FAO ของสหประชาชาติ ท่านบอกมาตรการนี้ผมเบาใจครับ ท่านบอกต้องเอ็กซเรย์เคาะประตูบ้านเฝ้าระวังขึ้นทะเบียนประเมิน ความเสี่ยงด้วยแอปพลิเคชัน Smart Plus โอ้ทันสมัยมากครับ รู้เร็วควบคุมเร็วสงบเร็ว ท่านบอกอย่างนี้ครับสสพรรคผมได้เอกสารมาก็ไปอธิบายในพรรคไม่ต้องห่วงครับรัฐบาลเขาเตรียมพร้อมเนี่ย ระบบเนี้ยไม่มีระบาดหรอกแก้ไขได้ เป็นเรื่องที่ดีแต่ท่านครับ ท่านประชุมกันกี่ครั้งเป็นวาระแห่งชาติ ท่านทำอะไรไปบ้าง ผมก็อยากดูวาระการประชุมว่าท่านประชุมกันกี่ครั้ง ผมทราบมาเนี่ย ท่านประชุมกันไม่กี่ครั้ง แต่ทุกครั้งที่จะประชุมนะท่านเบิกเงินทั้งนั้นนะครับ ท่านเตรียมเงินจะเบิกเงินนะจะใช้งบประมาณทั้งนั้นนะครับ ในวาระแห่งชาติเนี่ย วันที่ 5 เมษายน 62 ท่านอธิรัฐมนตรีคนก่อนเสนอวันที่ 9 เมษายน 62 ครม.มีมติเห็นชอบรับมือเป็นวาระแห่งชาติ ทั้งหลายทั้งปวงให้ท่านรู้ไหมครับ ท่านเบิกเงินวันที่ 9 เมษายนเนี่ย53 ล้าน 24 มีนา 63 523 ล้าน 2 กุมภา 279 ล้าน 6 กรกฎาคม 140 ล้าน ท่านเบิกเงินไป996 ล้านบาท 4 ครั้งนะครับ แต่ทุกครั้งเนี่ยท่านบอกในนั้นนะครับ ว่ามันเป็นอหิวาแอฟริกาเพื่อป้องกัน แต่ท่านรัฐมนตรีเนี่ยมาบอกผม ท่านอธิบดีมาบอกตลอดว่าเป็นโรคเพิร์ส ท่านบอกอย่างนี้ครับ เพราะท่านบอกไม่ตรงกับความเป็นจริงที่ท่านไปเบิกเงินหลวงเนี่ย เบิกงบประมาณแผ่นดินท่านบอกเพื่อป้องกันโรคอหิวาแอฟริกา ท่านทำไมไม่บอกว่าท่านเบิกเงิน ไปใช้ในการแก้ไขปัญหาโรคเพลิด ท่านทำไมไม่พูดความจริง ท่านไม่ได้โกหกแต่พวกผม ไม่ได้โกหกแต่ประชาชนคนในชาตินี้ ท่านโกหกไปถึง FAO ท่านโกหกไปถึง องค์กรควบคุมโรคระบาดสัตว์ท่านโกหกครับ แล้วมันจะทำให้ประเทศชาติเราเสียหายขนาดไหน ผมเองนะครับ ก็ดูหนังสือข้อมูลจากกรมปศุสัตว์ครับท่านบอกว่า สาเหตุ แอฟริกาสุกรที่มันระบาดและไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เป็นความล้มเหลว ท่านอ้างถึงประเทศจีนล้มเหลวเวียดนามล้มเหลวลาวล้มเหลวกัมพูชาล้มเหลวเพราะ ป้องกันไม่ดี 2ไม่ทราบว่าหมูติดเชื้อ 3เร่งขายหมูที่ไม่รู้ว่าหมูป่วย 4ท่านบอกว่าปกปิดข้อมูลข้อเท็จจริงนั้นจะทำให้การป้องกันโรคนี้ล้มเหลวจะทำให้เกิดปัญหากับ การแก้ไขปัญหาโรคนี้ ก็หนังสือจากกรมปศุสัตว์ที่ท่านบอกว่าแม้แต่เลือดหมูหยดเดียว จะทำให้หมูมันตายทั้งเล้าทั้งคอกทั้งฟาร์มไม่เหลือ ก็ท่านบอกอย่างนี้ตลอด แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับผมอยากให้ท่านฟังว่าใครเป็นคนปิดบังบ้างขอคลิปที่2ครับ
ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวครับที่ปฏิเสธการคงอยู่ของโรค
เสียงดังๆหน่อยครับ
ระบาด ASF ภายในประเทศไทยมาโดยตลอดรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายข้าราชการเองปฏิเสธว่าไม่มีไม่เคยไม่เห็น
ผลแลบบอกว่าไม่พบอหิวาแอฟริกาไปพบ PRRS นี่แหละครับคือเราไม่ใช่ว่าไม่ยอมรับคือรายงานมาอย่างนี้โรคในสุกรที่ตายมากมายมีด้วยกัน3โรค 1 ASF แอฟริกัน 2 PRRS ระบบสืบพันธุ์และระบบหายใจ 3 CSF อหิวาสุกรดังนั้นโรคนี้อย่างที่ท่านพูดถูกมันทำลายระบบการเลี้ยงหมูรายเล็กรายน้อยหมดตัว เหลือแต่รายใหญ่ทุกเพราะเขามีเงินเขาสามารถจะ ดูแลได้
นี่ไงครับ ท่านมาตอบในสภานี่ไงครับ เมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนเองท่านรัฐมนตรีมาตอบเองว่าไม่ใช่ แอฟริกาสุกร เป็นโรคเพิร์ส กับโรคเพิร์สเนี่ยใครก็รู้ครับ คนเลี้ยงหมูคุณยายจินตนาเมื่อกี้ก็ทราบว่ามันไม่ใช่มันเป็นอหิวาแอฟริกา คนทั้งประเทศรู้ครับ ใครก็รู้หมดคนเลี้ยงหมูทุกคนรู้ตั้งแต่ระบาดมาแล้วเนี่ย38ประเทศเขายอมรับว่าเป็นโรค อหิวาแอฟริกา แต่ท่านรัฐมนตรีก็บอกเพิร์ส มันยังไงกันแน่เนี่ยเพิร์สเนี่ย คำว่าเพิร์สเนี่ยครับท่านรู้ไหมครับมันมีวัคซีนป้องกัน มันมียารักษา ถ้ามันมีวัคซีนป้องกันแล้วยารักษาทำไมต้องไปทำลายหมูเขาทั้งประเทศครับ ท่านฆ่าหมูเขานะครับ จ่ายไป75จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง หลอกลวงว่าจะจ่ายค่ากบฝัง ท่านกบฝังเนี่ยมันไม่ถูกวิธีด้วยซ้ำไปนะครับผมก็เห็นคลิปที่ท่านไปถ่ายไม่อยากเอามาเผยแพร่ ไม่ได้ฆ่าเชื้อด้วยซ้ำไป ในการที่ท่านใช้เงินเนี่ยงบประมาณหลายครั้งหลายหนมีครั้งหนึ่งท่านเอาไปซื้อ รถเพื่อทำลายซากหมูหรือรถเผาหมู ไปเผาที่ไหนบ้างครับ ฝังหมด รถนั้นเอาไปไว้ที่ไหน3 คันเขาว่าคันละ 30-40 ล้าน เผาหมูตัวหนึ่งใช้น้ำมัน50 ลิตร ต้นทุนไม่มากมายมหาศาลน่ะท่านเอาอะไรมาคิด เงินทองประเทศนี้แทบไม่มีอยู่แล้ว เห็นนายกมาบ่นนะงบประมาณไม่มี บ่นแล้วบ่นอีก ก็ท่านใช้เงินกันอย่างนี้ครับ อยากซื้ออะไรก็ซื้อ ซื้อแล้วมันไม่ใช้ไม่ได้ ท่านไปเผาหมูที่ไหนบ้างครับ เดี๋ยวท่านตอบผมหน่อยนะท่านรัฐมนตรีท่านมาเนี่ย รองอธิบดีก็อยู่ ท่านดูคลิปที่3นะครับขอคลิปที่3
รองอธิบดีชี้แจงให้ชัดเจนเลย
ครับก็ที่ผ่านมานะครับกรมปศุสัตว์เนี่ยเรื่องโรคระบาดเรามีความเฝ้าระวังหรือเข้มงวดมาโดยตลอดนะครับเราก็ได้ร่วมมือกับทางสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติรวมทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัยในการป้องกันโรค มาโดยตลอดนะครับจากที่มีปรากฏสื่อในสื่อมวลชนต่างๆนะครับว่ามีโรค อหิวาแอฟริกาในสุกรเนี่ยจริงๆกรมปศุสัตว์ก็ได้ตรวจสอบมาระยะหนึ่งแล้วนะครับหากว่า เราดำเนินการครบถ้วนแล้วเนี่ยผลเป็นอย่างไรนะครับเราจะรายงานให้สื่อมวลชนทราบตามความจริงทุกอย่างนะเราจะไม่มีการปกปิดก็คือโรคทั่วๆไปแบบที่ผมบอกอย่างเช่นโรค PRS อะไรมันมีอยู่แล้วนะครับมันมีอยู่แล้วแต่ AFS นี่ที่เราจากข้อมูลเนี่ยยัง
บอกว่าไม่มี ท่านรองอธิบดีไปกับรัฐมนตรีนะครับ ท่านประพัฒน์นี่ท่านรวดเร็วทันใจนะครับคิดไวไปไว โผล่ไปที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เชียงใหม่ เอาท่านรองอธิบดีไปยืนคุยกับชาวบ้านเลยตอบเลย บอกไม่มีโรคนี้ ไม่มี ไม่เคยเห็นไม่เคยพบ หมูตายไปทั้งประเทศนะครับเหลือแต่รายใหญ่ๆเท่านั้นที่รอด ในระบบ Security ที่ดี Bio Security ที่ดีนั้นหมูรอดฟาร์มชาวบ้านตายหมดครับท่าน เรื่องมันมาแดงเมื่อปี 63 ปีนั้นเป็นปีทองนี่ครับพวกท่านดีใจรัฐบาลดีใจ ขายหมูออกไปได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ถึง 340% ของจำนวนส่งหมูเป็น 20,000 กว่าล้าน ชิ้นส่วนหมูอีกประมาณ 20,000 กว่าล้าน แล้วก็ หลายชนิดเกี่ยวกับกุนเชียงและผลิตภัณฑ์หมูทั้งหลายอีกหลายหมื่นล้านครับปีหนึ่งรายได้เข้าประเทศเป็น 300,000 เป็น หลักแสนล้านผมเข้าใจครับ เข้าใจว่าท่านป้องกันเพื่อให้บริษัทใหญ่มันขายได้ไง ถ้าบอกเป็น AFS แล้วจะส่งออกไม่ได้ท่านเก่งตรงนี้ฮะ ท่านเก่งตรงนี้ท่านเลยไม่บอกข้อเท็จจริง พอไม่บอกข้อเท็จจริงปัญหาก็เกิดขึ้นครับ ชาวบ้านฟังท่านบอกว่าเป็นเพิร์ด พอหมูตายก็เข้าใจเป็นเพิร์ด ไปซื้อแม่หมูมาใหม่ ไปเอาลูกหมูมาลงในฟาร์มอีก อยู่ได้ 2-3 อาทิตย์ตายอีกครับ เดี๋ยวบางคนโทรมาหาผมเมื่อวานว่าเสียหายรอบสองนี่ 400,000 บาทเพราะเชื่อท่านไง ท่านบินไปเชียงใหม่ ท่านดีใจท่านบอกโอ้เดี๋ยวเอาเงินมาให้อีก รัฐบาลเตรียมไว้อีกหลายร้อยล้านกู้ ท่านเขาแนะนำให้ชาวบ้านกู้ครับชาวบ้านเขาก็รู้ว่ากู้กู้กู้เขาไม่ได้แบบเป็นรัฐบาลที่ชอบกู้เงินเขาไม่อยากกู้แล้วครับ กู้แล้วไปเลี้ยงหมูหมูตายแล้วทำไงครับ เป็นหนี้ซ้ำหนี้ซ้อนแล้วก็ถามว่ารัฐบาลเนี่ยจะค้ำประกันเงินกู้ให้เขาเหรอ ท่านจะให้เขาล้มละลาย2 ครั้ง3 ครั้งอย่างนั้นเลยเหรอครับ อันนี้คือปัญหาผมถึงบอกว่าพวกท่านเนี่ยรู้กันหมดครับเพราะรู้ว่าขายหมูดีขายหมูออกไปได้ส่งออกได้ทั้งหมูเป็นหมูซีกและชิ้นส่วนหมูทั้งหลายท่านขายได้ครับ ใครได้นะครับประโยชน์เรื่องนี้ มันปกปิดแล้วมันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรได้นะครับการปกปิด นั้น ผู้บริโภคแบกค่าใช้จ่ายนะครับ ในด้านอาหารโปรตีนพอหมูขึ้นอย่างอื่นขึ้นตามหมดทุกอย่าง แต่คนเลี้ยงหมูเจ๊งครับ รัฐบาลนี้ทำลายประเทศและเกษตรกรไทย ย่อยยับที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ผมเกิดเป็นคนมาเนี่ยครับเท่าที่เคยเห็น เป้าหมายท่านเคยพูดนะครับนายกบอกว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางผลิตอาหารของโลก มันไม่มีทางเกิดขึ้นแล้วท่านนายกประยุทธ์ ท่านมาก็ดีครับฟังหน่อยครับเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะท่านไปปกปิดเรื่องนี้นะครับ โกหกไปทั้งทวีปเอเชีย โกหกไปหลายๆหน่วยงานที่เขารับผิดชอบเรื่องโรคระบาด ก็การโกหกเนี่ยผมไม่รู้ว่าท่านนายกรู้เห็นเป็นใจไหมผมสงสัยท่านน่ะ เพราะท่านนั่งเป็นหัวโต๊ะเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีครม.อนุมัติเงินไป4 ครั้ง900 กว่าล้าน บอกว่าเป็นไอวาแอฟริกา ท่านทำไมไม่บอกไปเอาไปแก้ไขโรคเพิร์สล่ะครับที่ท่านว่ามันระบาด ทำไมต้องโกหกประชาชน ทำไมต้องประโกหกคนทั้งโลกท่านเชื่อไหมครับอธิบดีเคยให้สัมภาษณ์นี่ บอกว่าผมได้อีก10 นาทีครับท่านประธานครับ เคยให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าบอกความจริงไป ว่าเป็นโรคอหิวาแอฟริกา เราจะส่งออกหมูไม่ได้ถึงปี 73มันจริงเหรอครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับท่านถึงได้ปกปิด ถ้าวันนั้นท่านบอกความจริง เกษตรกรที่รู้ ว่าโรคนี้มันระบาดมาแล้วเหมือนกับทุกๆคนที่ทราบ ถ้ารัฐบาลนี้พูดความจริงกับประชาชนมันจะเป็นอะไรครับ เขาจะได้เตรียมตัว ไม่ให้คนอื่นเข้ามาในฟาร์มหมูตัวเอง การที่เอารถมาจับหมูก็ต้องไปจอดข้างนอกไม่ให้เข้ามาเพราะมันจะติดเชื้อ คนที่เลี้ยงหมูวันนี้ฟาร์มเปิดที่เขารอดก็มีนะครับ คนเลี้ยงหมูไม่ออกไปไหนขากลับเข้ามาต้องฆ่าเชื้อทั้งคน และอุปกรณ์ทั้งหมด ฟาร์มหมูเขาก็รอด แต่ท่านบอกเป็นเพิร์ดเพิร์ดเพิร์ดแม้แต่ในสภารัฐมนตรีเขามาบอกเป็นเพิร์ด ผมก็ไม่เข้าใจ จนกระทั่งวันที่7 ธันวานะครับในขณะตอนนั้นน่ะก่อนวันที่7 ธันวาเนี่ย พวกผมก็ออกมาพูดนะครับ สื่อก็สัมภาษณ์ปรากฏต้องกราบขอบคุณสื่อมวลชนทั้งประเทศ ไปดูฟาร์มหมูเห็นหมดนะครับ ฟาร์มเฮียนั้นเฮียนี้จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ป่วยเป็นโรค ทั้งที่ฝังที่ ใส่โอ่งเก็บน้ำไว้ก็มี ทิ้งระเกะระกะเขาก็บอกเป็น ASF หมด มาในสภาท่านก็ยังตอบว่าเป็นเพิร์ด จนกระทั่งภาคีเครือข่ายสัตวแพทย์14 มหาวิทยาลัยเขาลงนามร่วมกันครับทนไม่ได้ ทำหนังสือถึงอธิบดี กรมปศุสัตว์ สื่อมวลชนไปจี้ถามท่านท่านบอก ผมยังไม่ได้รับหนังสือครับ เอกสารไปไหนไม่รู้เขาก็บอกนี่มีเลขรับเลขส่งท่านก็บอกจะตั้งกรรมการสอบสวน ตอนนี้สอบสวนในหนังสือหายอ่ะ ผมยังสงสัยครับและนอกจากนั้นยังมีหนังสือจาก เกษตรกรโดยเฉพาะ สหกรณ์ชาวสหกรณ์จังหวัดชลบุรี ทำหนังสือกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยอธิบดี4 ฉบับครับอยู่เนี่ย เดี๋ยวให้ท่านดู ท่านนายกได้รับไหม แสดงว่าหนังสือพวกนี้เวลาส่งหาผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยขบวนการหมูเนี่ย มันมีคนมีอำนาจมากเหรอครับมีผลประโยชน์มากมายหรือไงครับ หนังสือมันถึงหายหมดอ่ะท่านถึงไม่ได้รับ ท่านถึงไม่รู้ สุดท้ายสื่อจี้มากๆสัมภาษณ์เนี่ยต้องขอบคุณถ้าไม่มาช่วยมาจี้ผมตอนนั้นก็ไม่ไหวพรรคเพื่อไทยรบจะไม่ไหวนะครับ เพราะทั้งอธิบดีทั้งรัฐมนตรีตอบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มี สุดท้ายสื่อมวลชนลงไปหลายๆที่เนี่ยออกทุกช่องทุกข่าวทุกรายการทั้งหนังสือพิมพ์ทุกอย่าง เฉลยมาหมดว่าเป็นโรคอหิวาต์แอฟริกา โดนกดดันหนัก อธิบดีถึงอ้อมแอม สั่งให้คนไปตรวจตรวจไหนครับไม่ได้ตรวจฟาร์มหมู ไปตรวจที่โรงฆ่าสัตว์ 200-300 ตัวอย่างบอกเจอตัวอย่างหนึ่ง เงียบๆนิดเดียว เป็นไงครับ สุดท้ายมายอมรับว่าหนึ่งตัวอย่าง เอาพออยู่ได้ไปอีก10 กว่าวันบอกระบาดไป18 จังหวัดแล้ว มันไปไวขนาดนั้นนะครับ ท่านรายงานกันมาโดยตลอด ผมเห็นรายงานของ ทุกที่นะครับรายงานที่หมูตายเนี่ยท่านก็บอกว่าเป็นโรคเพิร์สมาตลอด พอ ASF ตัวแรกเกิดขึ้น ถ้าไปดูสิหนังสือของกรมปศุสัตว์มีไหมรายงานเรื่องเพิร์สอีกไม่มีละ มันหายไปได้ยังไง พอ ASF มาเพิร์สหาย ก็แสดงว่าข้อที่จริงมันมีท่านพวกท่านก็ภูมิใจนักหนาเดี๋ยวนี้หมูลง ท่านรู้ไหมช่วงปี 63เนี่ยหมูขายดีพอปี 64หมูเป็นโรค ทั้งเป็นโรคไม่เป็นโรคพอรู้ว่าโรคระบาด ฆ่าหมูแช่ห้องเย็นไว้ไงครับ แต่ท่านไม่รู้ดิ สุดท้าย ในขับเขาใช่ไหมเขาบอกไปดูที่หมูมีหลายแสนกิโลผมบอกไม่ใช่มันหลายล้าน เจอเท่าไหร่25 ล้านกิโล ไม่รู้อ่ะ มีทั้งหมูที่เป็นโรคและไม่เป็นโรคนะครับ25 ล้านกิโลน่ะความจริงมันมีมากกว่านั้นอีก ในห้องเย็นที่เก็บพืชผักผลไม้เนี่ยกรมปศุสัตว์บอกเนี่ยเอกสารผมฟังท่านน่ะ บอกว่าถ้าแช่ห้องแช่แข็งเนี่ยอยู่ได้1,000 วัน อยู่ได้1,000 วันนะครับ3 ปีกว่านะ ถ้าอยู่ในตู้เย็นเฉยๆเนี่ยอยู่ได้ ประมาณ300 วัน เนี่ยครับ ท่านก็บอกอย่างนี้แต่ไปไว้ในห้องเย็นแถวนั้นนะผมถามว่าวันนี้ ท่านเข้าไปตรวจห้องเย็นท่านตรวจซากหมูไหม มีไหม ASF อ่ะ เอาหมูไปขายทั่วประเทศไอ้หมูชายแดนตายหมดจังหวัดเล็กๆน้อยๆตายหมดต่างจังหวัดตายส่งหมูออกไปเนี่ย ไม่ได้ตรวจโรค ถ้าตรวจโรคมันไม่ระบาดอย่างนี้บางฟาร์มเขาบอกผมว่าท่านนายกฟังนะ ตายจนฆ่าไม่ทันทำไง เอาไปบดให้ปลาดุกกิน ปลาดุกกินปลาติดโรคอ่ะ คนเอาปลาดุกไปกินก็ติดโรคอีกระบาดไปทั่ว เนี่ยปกปิดจะทำให้โรคระบาดเนี่ยท่านรับผิดชอบกันยังไงบ้างเนี่ย มันไม่ได้เสียหายแค่ หลักแสนล้านนะครับในกรมปศุสัตว์ประเมินไว้ว่า150,000 ล้านถ้าโรคนี้ระบาด แต่ในความเป็นจริง หลังจากโรคนี้ระบาดแล้วเนี่ยปัญหาที่ตามมาฟาร์มเล็กฟาร์มน้อยที่ปิดตัวไปเนี่ย มันมากกว่านั้น ท่านคิดดูนะครับ ถ้าเสียหายไป200,000 ฟาร์มขนาดเล็ก ครอบครัวหนึ่งมี5 คนคนตกงานเป็นล้าน เพราะความปกปิดนี่แหละครับทำไมท่านต้องปกปิดมันมีอะไรกันนะครับต้องปกปิดอะ สาบานได้ไหมว่าไม่รู้จริงๆว่าเป็นโรคไอวาแอฟริกา กล้าสาบานกันไหมไปวัดพระแก้วกันไหม โกหกหลอกลวงปกปิดซ่อนเร้น เพื่อประโยชน์ของใคร ใครได้ตังค์บ้าง พูดนี่มันพูดได้นี่นะครับเขาเรียกว่าการทุจริตทางนโยบาย รู้เห็นเป็นใจ ปิดบังซ่อนเร้นจงใจ ผมยังสงสัยว่าทำผิดกฎหมายไหมเนี่ย ท่านบอกเป็นเพิดเป็นเพิดเป็นเพิดทุกวินาทีแต่ท่านเบิกเงินในนามของอหิวาแอฟริกา มันเข้า157ไหมเนี่ย นักกฎหมายฟังหน่อยได้ดูเนี่ยดูได้มันทำอะไรกันเนี่ย มันน่า เศร้าใจนะครับ ถ้าผู้บริหารประเทศพวกนี้ไม่พูดความจริง ผมไม่แน่ใจผมก็ว่านายกไม่ได้ไปยุ่งกับเงินหมูเนี่ยมันน้อยเกินไปอ่ะ ไม่เท่าไหร่แต่ใครได้เนี่ยผมไม่รู้ ผมไม่ได้กล่าวหาแต่ผมบอกให้ฟัง ท่านไปตรวจสอบกันเองนะครับ ท่านนายกท่านอยู่ที่นี่ท่านฟังนะ ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นผมเป็นท่านเนี่ย ผมจะสั่งให้ตรวจสอบฟาร์มหมูต่างๆทั่วประเทศโดยให้ อาจารย์มหาวิทยาลัยที่สอนด้านสัตวแพทย์ไปตรวจสอบ ขุดซากหมูว่ามันจริงหรือมันเท็จ ทำสิครับท่านตรวจสอบเนี่ยถ้าท่านตรวจสอบให้เนี่ยท่านทำจริงจังเนี่ยเอาจริงเอาจังหาคนผิดมาลงโทษเนี่ย ต่อไปผมจะเป็นองค์ประชุมให้ท่านนะ เพราะท่านทำจริงจังอ่ะ ผมจะยกมือให้ท่านด้วยนะถ้าใครอภิปรายไม่ไว้วางใจท่าน151อ่ะ ท่านต้องทำ ตรวจสอบสิ ใครมันโกหกท่าน หลอกท่าน ให้นั่งหัวโต๊ะแล้วเบิกเงินออกไปใครมันได้ประโยชน์สอบสวนสิครับ เอาจริงเอาจังเมื่อกี้ท่านก็ผมก็ดีใจท่านบอกว่าท่านไม่ชอบการทุจริตผมก็ฟังมาหลายคนก็ท่านทำอย่างนั้นจริงๆท่านซื่อสัตย์ แต่คนอื่นผมไม่รู้ เขาเล่ากันอย่างนั้น ท่านก็ตั้งกรรมการแค่ท่านสั่งให้ตรวจสอบ เอาภาคี14ภาคีครับตรวจสอบภายใน7วันท่านรู้เลย ว่าสิ่งที่เกิดกับประเทศนี้ความเสียหายที่เกิดขึ้น จากการจงใจ ร่วมกันปกปิด โรคระบาด ปกปิดยังไม่พอหลอกไปว่าเป็นโรคอื่นอีกผมไม่เข้าใจจริงๆมันเกิดขึ้นอย่างนี้ได้อย่างไรในสภานี้ในรัฐบาลนี้ในประเทศนี้ ผมก็เหนื่อยกับท่านนะเห็นปัญหาหลายเรื่องหลายอย่างท่านนายก สงสารท่านอยู่ครับ หมูก็จะมากัดท่านอีกเนี่ย ครับ ผมเนี่ยไม่ อภิปรายวันนี้มันลงมติไม่ได้อะ ก็ฝากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ ท่านไปช่วยผมลงมติวันเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ